สวัสดีค่ะทุกคน รับพระพร 365 วันมาแล้วนะคะ พบกันวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤศจิกายน ในชื่อเรื่องว่า เรียนรู้และลงมือ เรียนรู้และลงมือนะคะ ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 9 ได้กล่าวไว้ว่า จงปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านเรียนรู้ อาเมน อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 9 จงปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านเรียนรู้ อาเมน อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ในเรื่องราวเป็นอย่างไรตั้งใจฟังนะคะทุกคน ทุกอย่างที่เราเรียนรู้จากพระคัมภีร์เป็นสิ่งที่ดีเลิศ แต่จะเป็นจริงได้ ถ้าเราฝึกทำสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นเมื่อพระเจ้าบอกให้รักเพื่อนบ้าน ขอให้เราออกไปช่วยเพื่อน เมื่อพระเจ้าบอกให้เราเชื่อฟังพ่อแม่ ขอให้เราทำงานบ้านด้วยรอยยิ้มนะคะทุกคน เมื่อพระเจ้าบอกให้เรามีน้ำใจต่อคนอื่น ขอให้เราแบ่งของเล่นให้พี่น้องเล่น พระเจ้าสอนสิ่งดี สิ่งที่มีคุณค่าทุกอย่างแก่เรา เพื่อให้เราลงมือกระทำ ดังนั้นจงทำเลย จงทำเลยนะคะทุกคน พระคัมภีร์มีวิธีที่ยอดเยี่ยมหลากหลาย สอนให้เราสำแดงรักต่อผู้อื่นได้มากมายนะคะ ขอบคุณพระเจ้า เวลานี้เราจะสรรเสริญและยกย่อง พระคุณความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ทุกคนหลับตาและสงบใจอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าพระบิดาที่รักยิ่งของลูก ลูกสรรเสริญยกย่องพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับคำสอนที่ดีเลิศในพระคัมภีร์ ลูกขอบคุณที่พระองค์ทรงช่วยลูก ให้มีความสามารถที่จะรักคนอื่นได้ ด้วยความรักของพระองค์ ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิ่งดีๆมากมายที่ทรงสอนลูกในพระคัมภีร์ ลูกอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ ลูกสรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับรับพระพร 365 วันวันนี้ หมดเวลานะคะทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนนะเราจะมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้พระเจ้าอวยพระพรค่ะ สวัสดีค่ะ